เป็นจังหวะที่ดีทางการเงินเงินทองมีเข้ามาให้ใช้สอยไม่ขาดมือ สวัสดีครับผมอาจารย์ตรีศิษย์โหรฟันธง วันนี้จะมาทำนายดวงชะตา ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเงิน เป็นจังหวะที่ดีทางการเงินเงินทองมีเข้ามาให้ใช้สอยไม่ขาดมือมีรายได้เพิ่มจากการเดินทางไปทำงานนอกสถานที่หรือทำงานล่วงเวลา ท่านจะมีโอกาสมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะจรในราศีสิงห์ ภพสาชะดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสาชะจรทับลักษณ์ร่วมดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนกัมมะ เป็นคู่มิตรพระราหู เจ้าเรือนสุภะจรในราศีกุมเป็นเกษตราธิบดี อาจารย์อยากจะแนะนำให้ท่าน บูชาเหรียญเทวดาพระอาทิตย์และใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบเป็นประจำเพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมโชคเสริมลาภ เสริมความสำเร็จการงานกำลังเจริญรุ่งเรืองเติบโตช่วงนี้มีงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากควรหาโอกาสศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มโอกาส เติบโตในสายงาน ผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา ช่วยส่งเสริมสนับสนุนดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนกัมมะจรในราศีมิถุนทับดวงชะตา ร่วมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสาชะเป็นคู่มิตรความรักท่านที่มีคู่ คนรักช่วงนี้ เข้าอกเข้าใจคอยสนับสนุนท่านทุกเรื่องท่านที่ยังโสดช่วงนี้ชีวิตกำลัง มีความสุขทั้งเรื่อง การงานและความรักโลกสดใสหัวใจพองโต ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนปัตตนิจรทับดวงชะตา ดาวศุกร์ ดาวแห่งความรักจรในราศีเมษ ภพลาภะสุขภาพ ช่วงนี้กำลังเข้าสู่ฤดูฝนควรขับรถอย่างระมัดระวัง มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหา ติดขัด ควรตรวจสอบยานพาหนะ เพื่อความปลอดภัยดาวพระอังคารเจ้าเรือนอริจรในราศีสิงห์ภพสหัชชะ ท่านที่สนใจ อยากรับฟังการทำนายดวงชะตาในแต่ละวันเกิดของท่านท่านสามารถ ติดตามพวกเราได้ตามสื่อโซเชียลจะมีนักพยากรณ์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำนายดวงชะตาในแต่ละวันเกิดในทุกๆสัปดาห์สวัสดีครับ